สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง และฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ที่คุณชอบ จากนั้นเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่1เหรียญค่ะ The Sun ค่ะ 9 เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้านะคะ วันนี้อาจจะเป็นวัน ต้องบอกว่าวันไม่ใช่อาจจะค่ะ วันนี้เป็นวันดีๆเลยล่ะค่ะ เป็นวันที่ปิดยอดปิดจ็อบปิดงานได้นะคะ รวมถึงเป็นวันที่การค้าการขายค่อนข้างคล่องตัวค่ะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องการงาน และมีความสำเร็จในเรื่องการเงิน ตอบเลยว่าวันนี้ช่องมันเหมือนกับตัวเงินที่อยู่ในมือหรือสิ่งที่อยู่ในมือค่ะ มันเริ่มเกิดรูปเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะคะ แม้ว่าจะต้องต่อยอดเพิ่มเติมอีกนะคะ หรือว่ายังต้องทำต่อไป แต่ว่าสุดท้ายมันเริ่มเห็นแนวทางว่าเฮ้ยมันมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้น แล้วมันสามารถที่จะไปต่อได้ มีบางคนวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ในการโยกย้ายถิ่นที่อยู่ เช่นย้ายหอพัก ย้ายบ้าน ย้ายคอนโดนะคะ ย้ายที่อาจจะต้องย้ายจากเขาเรียกนะ ย้ายเพราะด้วยเรื่องของการงานนะคะ เพื่อไปเติบโต หรือว่าเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเพื่อที่จะ ไปพบในสิ่งที่ดีขึ้น ก็ต้องบอกว่าที่ที่คุณไปหรือสถานที่ที่คุณไปค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็การไปในครั้งนี้ คุณจะเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงาน เกิดความสำเร็จในเรื่องการเรียน หรือว่าเกิดความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือพื้นที่ที่ไปอยู่หรือบริเวณที่ไปนะคะ ค่อนข้างอากาศดีค่ะ หรือว่ามีความเป็นส่วนตัว หรือว่าอยู่แล้วมีความสุขสบายมากขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะ หมายความว่าบางคนอาจจะได้ย้ายไปในสถานที่ที่อากาศดีนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ไกล เขาเรียกว่าอะไรนะ ไกลผู้ไกลคนนิดนึง แต่ว่าก็ทำให้เหมือนกับ โอกาสที่จะออกมาซื้อของหรือออกมาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็คือน้อยลง แต่กระนั้นก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องการช้อปปิ้งออนไลน์อยู่นะคะ โอเค โดยภาพรวมวันนี้นะคะ อาจจะมีใครเริ่มลงทุนค่ะ หรือว่าเติมเงินในพอร์ตลงทุนของตนเอง หรือว่าหลายๆคนอาจจะมีใครบางคนอาจจะเริ่ม เสียเงินในการที่จะ ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งในกิจการในธุรกิจของคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการลงเมล็ดพันธุ์นะคะ ในเรื่องของการลงในเรื่องของการปลูก หรือในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ในการทำงานเพิ่มเติม เพื่อให้มันสามารถที่จะขยับยอดได้ หรือสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มเติม มีรายได้เพิ่มขึ้นกลับมา ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนเป็นการตัดสินใจที่ดีพอสมควรแล้วค่ะ แล้วก็จะเกิดดอกออกผลต่อไปในอนาคตนะคะสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการเจรจาค่อนข้างเด่นค่ะ แล้วก็จะเจอคนใจดีนะ ในเรื่องของการที่จะแบบต้องพบปะผู้คนหรือเจอใครที่วันนี้นะคะจะมีเกณฑ์ในการไปติดต่อธุรกรรมเอกสารเกี่ยวกับสถาบันการเงินหรือธนาคารนะคะ ให้เตรียมเอกสารและดูแลเอกสารให้พร้อมค่ะ แล้วที่สำคัญคือจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ โอเคเลย พลังงานบนกองที่ 1 วันนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์ที่สบายๆสำหรับหลายๆคนนะคะ วันนี้ใครหลายๆคนอาจจะมีการ เจริญในธรรมนะคะ ความหมายหมายความว่าวันนี้เป็นวันที่คุณทำสมาธิสวดมนต์หรือรู้สึกว่ามีสันติสุขมีความสบายใจ หรือว่าเป็นวันที่มีความรู้สึกว่า มีพลังของบุญหรือมีพลังของมีการเจริญเติบโตในธรรมมี connection ที่ดีมีความรู้สึกว่าวันนี้ในการปฏิบัติค่อนข้างโอเคแล้วก็มีความสว่างสดใสโอ้ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1เป็นอย่างยิ่งค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันดีกว่า วันนี้หลายคนมีการทำทานนะคะ หรือว่าหลายคนมีการทำบุญ หรือว่ามีการไปแสวงบุญ หรือไปเหมือนกับมีการทำบุญอะไรเจาะจงสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องบอกว่า ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็บุญที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำในวันนี้ที่เป็นเรื่องของการให้เนี่ยหรือว่าการอุทิศบุญตรงนี้เขาบอกว่ามันถึงเบื้องบนนะคะ ก็คือ เข้าใจว่าคุณน่าจะอุทิศหรือว่าถวายแด่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาพระรัตนตรัยนะคะ ตลอดจนลงถึงเบื้องล่างนะคะ ก็คืออาจจะหมายถึงว่าในบาดาลภูมินะคะ หรือว่าในลักษณะของจิตวิญญาณที่จากไปลักษณะแบบนี้แต่คือวันนี้ในการให้หรือการอุทิศหรือการอะไรก็แล้วแต่วันนี้คือได้รับอะค่ะมันมีประตูกลางเปิดอะมีฟ้าเปิดนะคะ แล้วก็ในวันนี้จะเป็นวันที่อย่างที่บอกอะเป็นวันชิลๆวันสบายๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1พอสมควรเหมือนวันนี้มีกายเบาใจเบาจิตเบานะคะ แล้วก็มีความสุขน่าจะถูกอบอุ้มด้วยพลังบุญหรือว่าวันนี้รู้สึกมีกำลังมีแรงใจ รู้สึกว่าเหมือนมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ ถือว่าเป็นวันดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะทำบุญอะไรอุทิศบุญอะไรก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 เจอกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ คุณได้ไพ่ King of Pentacles ค่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ 9 ไม้เท้าค่ะ 2 ไม้เท้าค่ะThe Chariot ค่ะ แล้วก็ 5 ไม้เท้า วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ คือเรื่องแรกเลยคือว่า ในเรื่องของการสื่อสารนะ ในเรื่องของการสื่อสาร หรือการตัดสินใจ หรือการเลือก หรือการพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะคะ หรือกำลังคิดว่าจะตัดสินใจจะต่อยอด หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ วันนี้อาจจะต้องไพ่บอกว่า คือเหมือนต้องศึกษาเรียนรู้อะเราต้องแบบมั่นใจกับสิ่งนั้น หนึ่งเลยคือต้องมั่นใจก่อนว่ามันสามารถทำเงินได้จริง มันสามารถที่จะแบบว่าใช้งานได้จริง อันนี้ให้พลังลักษณะเหมือนกับว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณจะลงทุนขายของ หรือคุณคิดจะต่อยอดในธุรกิจ ต่อยอดในอาชีพ หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าให้ดูว่าสิ่งนั้นอ่ะมันสามารถทำได้จริง สิ่งนั้นมันสามารถเป็นสิ่งที่ มีความยาวนาน อันนี้ไพ่พูดเลยนะ มีความยาวนาน แล้วคุณอ่ะมีข้อมูล มีการศึกษา หรือว่าเรียนรู้กับเขา เช่น สมมติว่าซื้อของตัดสินใจจะสั่งของชิ้นหนึ่งมาขายอะไรเงี้ย ก็ต้องดูว่า เฮ้ย มันแบบ ตอบโจทย์ลูกค้าไหม ตอบโจทย์เราไหม มูลค่าการลงทุน กำไร การขนส่งอะไรแบบนี้คือเหมือนแบบแล้วก็ต้องเตรียมถึงวิธีการแก้ไขเช่นสมมติคุณขายสินค้าที่เป็นอุปกรณ์ที่มันมีการซ่อมมีการเสียได้คุณจะซ่อมยังไงต้องซ่อมยังไงมีบริการหลังการขายไหมอะไรลักษณะแบบนี้คือลักษณะของการต่อยอดการวางแผนในวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2อ่ะเป็นเรื่องที่เรื่องคิดในเรื่องของแบบ เขาเรียกอะไรนะคิดในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นผลจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสินค้าของเราอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เหมือนกับวิธีการรับมือการหาแนวทางการแก้ไขอะค่ะอันนี้เป็นพลังงานที่ไพ่ขึ้นมาเลยนะทีนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าตัวไพ่ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเป็น5ไม้เท้ามันบ่งบอกว่าถ้ายังไม่แน่ใจหรือยังไม่มั่นใจว่าสิ่งนั้นอะมันโอเคจริงหรือว่าเฮ้ยมันยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาจะมีวิธีการแก้ไขหรือจะรองรับยังไงเงี้ยไพ่บอกว่าอาจจะต้องชะลอการตัดสินใจเอาไว้ก่อนหรือไม่ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนไปดูตัวอื่นหรือว่าเปรียบเทียบ กับบริษัทอื่นหรือกับเจ้าอื่นนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจทำธุรกรรมอย่าเพิ่งตัดสินใจในเรื่องของการทำสัญญาอะไรใดทั้งสิ้นนะแต่ถ้าจะถามว่ามีการเจรจามีการติดต่อหรือว่ามีการประสานงานหรือว่าสอบถามรายละเอียดอะไรเงี้ยได้แต่ว่าคุณยังไม่ควรตัดสินใจอันนี้ไพ่พูดประเด็นถัดมาของคนที่เลือกไพ่กองที่2วันนี้ถ้าเกิดสมมติรถคุณมีปัญหา เขาบอกว่าเช่นมอเตอร์ไซค์มีปัญหาหรือรถยนต์มีปัญหาอะไรวันนี้คุณอาจจะต้องแบบยอมเสียเงินแพงนิดนึงเพื่อเจอช่างผู้เชี่ยวชาญไหมคะเหมือนกับว่าถ้าวันนี้กลับไปร้านเดิมร้านเก่าอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ถูกจุดหรืออาจจะแค่ได้แค่ประทังให้มันไปต่อได้แต่ว่ามันจะไม่ได้รับการแก้ไขในปัญหาเดิมๆในปัญหาที่มาจากต้นตอเพราะนั้นแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไรเงี้ยไพ่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดวันนี้มีกำลังพอที่จะไปหาช่างที่แบบเชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านหรือว่าซื้ออะไหล่ที่ดีมันจะสามารถที่จะใช้งานต่อได้แต่ถ้าสมมุติว่าไปหาช่างที่แบบว่าคือแก้อาการอะรักษาประทังไปอะมันก็จะเหมือนกับยิ่งเสียต่อไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่พูดแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณมีอะไรที่จะติดต่อกับระบบราชการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับราชการเช่นลักษณะการไปทำเอกสารสัญญาจดทะเบียนการค้าเสียภาษีจดทะเบียนบริษัทหรือทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้ในเรื่องของเอกสารนะคะแม่หมอว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเท่ากับในเรื่องของการที่เราจะ ใช้ เขาบอกว่ากระบวนการของการทำการจดทะเบียนหรือกระบวนการของการทำเอกสารต่างหากที่จะเป็นปัญหาอาจจะทำเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ ตีความหมายกันผิดหรือเข้าใจกันผิดหรือบางทีอาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของตัวเอกสารที่บอกว่า อาจจะต้องถ้าจดทะเบียนแบบนี้ต้องใช้อันนี้ถ้าจดทะเบียนอีกแบบนึงต้องใช้อีกแบบนึงลักษณะแบบนี้มากกว่าแต่โดยภาพรวมมันสามารถทำได้แล้วก็สรุปก็คือว่ามันสำเร็จแต่ว่า คุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับ ศึกษารายละเอียดก่อนหรือไม่ก็โทรศัพท์ไปถามก่อนหรือเขาอาจจะเป็นบางเขตที่เขาเปิดรับเป็นเวลา เป็นเวลาเช่นหรือว่าแบบบางเขตอาจจะบอกว่าเอกสารอันนี้อาจจะยังไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเขตอาจจะจำกัดพื้นที่จำกัดคนนะคะลักษณะแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ทำอะไรอ่ะต้องวางแผนให้ดีนิดนึงแล้วก็ต้องเหมือนกับอาจจะต้องมีการติดต่อล่วงหน้าเพื่อเช็คหรือจองคิวนะคะแล้วก็วันนี้ที่สำคัญคืออย่าหงุดหงิดนะเพราะว่าทุกอย่างมันมีทางออกทางแก้ปัญหาได้แต่คุณอาจจะรู้สึกเสียเวลาหรือว่ามันมีกระบวนการหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำเตือนสำหรับคนที่จะซ่อมรถคนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับ ยานพาหนะนะคะอย่างที่พูดอะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะคือถ้าบางทีแบบเสียเงินเยอะแล้วเสียเงินแพงกว่านี้นิดนึงแล้วมันได้ช่างที่ดีหรือว่ามันแก้ปัญหาที่ถูกจุดอยากให้ทำนะเพราะว่ายังไงมันยังเป็นรถที่ยังประกอบสัมมาอาชีพกับคุณได้นี่นะคะเป็นไพ่พื้นดวงที่บอกนะส่วนวันนี้การค้าการขายหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ปัญหาจะมีทางออกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะหรือว่าจากคนไกลหรือว่าอาจจะเหมือนกับปัญหาที่จุกจิกหรือเรื่องต่างๆสามารถที่จะเจอหนทางการแก้ไขได้รับคำแนะนำที่ดีค่ะถือว่าใช้ได้เลยวางแผนให้ดีสำหรับวันนี้ใครเป็นวันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนแต่สำหรับใครที่วันนี้ยังเป็นวันทำงานอยู่อะค่ะก็ยังต้องดำเนินต่อไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจนะท่านขึ้นเตือนมาอีกแล้วนะคะ ดูให้ดีศึกษาให้ดีก่อนนะอันนี้พูดถึงทั้งเรื่องที่จะลงทุนเรื่องจะต่อยอดอาชีพหรือว่าทั้งเรื่องที่คุณจะไปซ่อมรถหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับรถของคุณหรือจะเปลี่ยนหรือจะอะไรศึกษาหาข้อมูลดีๆอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจนะคะวันนี้ไม่สำเร็จไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สำเร็จสามารถที่จะไปได้สามารถที่จะทำต่อได้นะยังไงก็วันนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆนิดนึงในการตัดสินใจเนาะโอเคฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์วิทยาทานพรุ่งนี้พบกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่1เหรียญค่ะราชาถือถ้วยค่ะเดอะมูนค่ะ4ถ้วยค่ะแล้วก็2ไม้เท้าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครจะเจรจาอะไรเกี่ยวกับในเรื่องการเงินติดต่อประสานงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะต้องบอกว่าวันนี้ดูทิศทางดูอารมณ์ให้ดีๆคำว่าทิศทางและอารมณ์หมายความว่าดูจังหวะให้ดีๆค่ะนะดูจังหวะให้ดีๆโดยเฉพาะแบบว่าถ้าจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะหรือว่าถ้าจะต้องเหมือนกับว่าพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้นะคะอาจจะต้องดูทิศทางให้ดีนิดนึงนะแล้วก็ดูอารมณ์ให้ดีนิดนึงหรือถ้าเป็นลักษณะของการติดต่อหาข้อมูลขอข้อมูลวันนี้อาจจะช้านิดนึงอาจจะดีเลย์นิดนึงก็ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าอาจจะ ไม่สะดวกทั้งสองฝ่ายหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สะดวกทำให้เกิดแบบเหมือนกับการเขาเรียกว่าอะไรนะความล่าช้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความล่าช้าในตรงนี้ไพ่บอกว่าให้รอเวลาสักนิดนึงนะคะอีกสักวันหรือ2วันหรือสักเปิดมาสัปดาห์หน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจหรือว่าอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยงั้นก็ไม่เอาอันนี้เปลี่ยนเป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คือถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณมีความตั้งใจอะไรที่จะติดต่อที่คุณจะขอข้อมูลขอรายละเอียดหรืออะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็คือถ้ามันไม่ได้อย่างที่ใจคิดก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนไม่หลับ อาจจะมีภาวะเกี่ยวกับในเรื่องของตื่นมาแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว มีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้กระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้อ หรือรู้สึกว่ากินอะไรช่วงนี้มันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยอร่อย หรือว่ามันไม่ค่อยย่อยช่วงนี้อาจจะเป็นภาวะเรื่องของความกังวลในเรื่องของจิตใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีทิศทางแนวโน้มการอยากจะขยับขยาย บางคนอาจจะอยากใช้สื่อออนไลน์ บางคนอยากจะเข้ามายุทธจักรออนไลน์ บางคนอยากจะหาช่องทางการต่อยอดในเรื่องของการเงิน คือเป็นอยู่ในเรื่องของความคิดในจิตใจของคุณนะคะเลยอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกลังเลนอนไม่ค่อยหลับหรือแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกล้าๆกลัวๆนิดนึงไพ่บอกว่าใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างสงบที่ใจก่อนนะความหมายก็คือว่า บางทีอ่ะ ความไม่มั่นใจความลังเลหรือว่าความกังวลหรือความกลัวในตรงนี้มันอาจจะต้องเอาตัวเราพาเข้าไปสู่ในสิ่งจุดนั้น เช่นสมมติอยากจะทำอะไรที่เราคิดเอาไว้ หรืออยากจะเรียนรู้อะไรอยากจะศึกษาอะไรอยากจะทำอะไรต้องเอาตัวเองเข้าไปก่อนเอาตัวเองเข้าไปดูในตรงนั้นเข้าไปสัมผัสในตรงนั้น เพื่อหาความกระจ่างหรือว่าให้เราเกิดความมั่นใจหรือว่าไปเรียนรู้จักกับมันเพื่อที่เราจะรู้จักมันได้อย่างถ่องแท้แล้วเราจะรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้คิดอยู่ข้างนอกแล้วมองอยู่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่ได้เดินเข้าไปหาเนี่ยหรือไม่ลงไปสัมผัสเหมือนจะซื้อโทรศัพท์อะค่ะสักเครื่องนึงอะคุณอาจจะดูรุ่นจากในโทรทัศน์หรือดูรุ่นจากใน World Wide Web มาจากอินเทอร์เน็ตมา แต่ว่าเวลาใช้งานจริงคุณก็ต้องไปจับที่ตัวเครื่องใช่ไหมดูว่าถูกถนัดมือไหมระบบการใช้งานเป็นอะไรฟังก์ชันเป็นยังไงเหมือนกันนะคะถ้าเกิดมีความลังเลอะไรอยู่ หรือมีความไม่แน่ใจอะไรอยู่ หรือมีความกังวลอะไรอยู่ ลองลงไปดูกับเขานะคะ ลงไปดูเขาว่าเป็นยังไง หรือถ้าบางคนกำลังคิดที่จะต่อยอด หรือกำลังคิดที่จะหาช่องทางการทำเงิน คุณอาจจะลังเลไม่แน่ใจคุณอาจจะมีความรู้สึกมันจะดีจริงไหมมันจะโอเคหรือเปล่าไพ่บอกว่าคุณก็รอดูสถานการณ์ไปอีกสัก 2 สัปดาห์นะคะเราดูว่าทิศทางแนวโน้มในพื้นที่หรือสิ่งที่คุณคิดอะมันจะมีแนวโน้มไปได้ยังไง ถ้ามันมีแนวโน้มที่ดีคุณก็ตัดสินใจ แต่ถ้ามันมีแนวโน้มว่ายังไม่แน่นอนอีก อาจจะต้องชะลอเอาไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คือพลังงานกองที่ 3 บอกว่าอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น ล่าช้าจากจิตใจความลังเล หรือล่าช้าจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ก็ให้ใจเย็นๆ รอการติดต่อกลับมา หรือว่ารอดูสถานการณ์สักนิดนึงอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยหรือสิ่งที่เรากำลังลังเลอยู่อ่ะมันเป็นช่องทางของความสุขในชีวิตอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นแบบรอนิดนึงแล้วจะได้รับในสิ่งที่ดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน ถ้าติดต่อใครไม่ได้หรือวันนี้ยังต้องรอให้กลับมาพักผ่อนทำใจให้สบายๆนะคะหรือว่าไปดูอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นที่มันง่ายที่มันแบบยังทำได้ก่อนถ้าวันนี้นะสมมติใครที่ต้องรอการติดต่อจากอีกฝั่งนึงมาก็ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งซีเรียสก็รอก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้รับการติดต่อมาแน่นอนหรือถ้าวันนี้ใครยังลังเลใครยังรู้สึกแบบเฮ้ยดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรพักเอาไว้ก่อนถ้ายังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ไปทำอย่างอื่นก่อนค่ะเนาะ ท่านบอกว่าทุกก้าวย่างอะค่ะมันมีระยะมีเวลานะแล้วก็ มีช่วงเวลาของเขาบางทีทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เราอยากได้ แล้วเราอยากเป็นแล้วเราอยากมีเราเป็นมนุษย์เราก็มีความอยากเราก็มีความต้องการปรารถนาให้มันเกิดเลยแต่ท่านบอกว่าปลูกต้นไม้อะมันยังต้องใช้เวลาในการที่มันจะมีรากเพราะฉะนั้นฉันใดก็แล้วแต่นะคะในการใช้ชีวิตอะทุกอย่างมันมีเวลามันไม่ได้สามารถเสกได้ภายในวันเดียวหรือภายในพริบตาเพราะฉะนั้นทุกอย่างอะเขากำหนดมามันมีวาระเวลาสำหรับคุณในการก้าวย่างแล้วก็ขอให้คุณอะเตรียมความพร้อมในตัวของคุณในจิตใจของคุณในกำลังของคุณให้ดีแล้วเมื่อไหร่ที่จังหวะและโอกาสนั้นมาปุ๊บคุณก็พร้อมที่จะย่างก้าวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะง่ายแล้วมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่ได้ดั่งใจอะไรติดต่อไปหาใครใครยังไม่ตอบกลับมาไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องโมโหไม่ต้องรู้สึกหงุดหงิดทุกอย่างมีเวลาแน่นอนค่ะเร่งไปมันก็อาจจะไม่ได้เกิดผลดีในเวลานี้รอให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วทุกอย่างมันเข้าที่ถึงเวลาทุกอย่างมันจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากแน่นอนค่ะขอบคุณที่ติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 เรื่องเด่นวันนี้ของเรานะคะพบกันได้ทุกวันในเวลา ทุ่มครึ่งค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์วิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ